จริงๆแล้วผมเชื่อว่าการ pitching เนี่ยมันเป็นเหมือนการแต่งหน้าตาอาหารเนาะก็คือ สมมติผมมีโปรเจกต์ที่ดีมากผมทำธุรกิจที่ดีมากเหมือนผมทำอาหารอร่อยแต่สมมติผม present ไม่ดีผม pitching ไม่ดีมันก็เหมือนกับหน้าตาอาหารผมมันไม่สวยแต่มันอร่อยนะ เทียบกับอีกจานหนึ่งครับของคู่แข่งผมที่รสชาติเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยแต่แต่งสวยมาก กรรมการเดินมานักลงทุนเดินมาเขาอยากกินจานไหนก่อนฮะ ก็อยากกินจานที่มันสวยอยู่แล้วฉะนั้นผมเชื่อว่าผมอุตส่าห์ทุ่มเทแรงกายแรงใจเนี่ยทำโปรเจกต์ทำธุรกิจมาแล้ว ผมจะทุ่มเทแรงกายแรงใจอีกหน่อยเพื่อทำการแต่งหน้าอาหารหรือการ pitching ให้มันดีที่สุดฉะนั้นสำหรับผม ผมเชื่อว่าโอกาสเราไม่ได้มีบ่อยถ้าเรามีโอกาสสักครั้งหนึ่งแล้วผมจะไม่พลาดมันเด็ดขาด คำว่าไม่พลาดในที่นี้ผมจะไม่ยอมพูดผิดแม้แต่ตัวการันเดียวเลยฉะนั้นผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไม่พลาด5นาทีบนเวทีนั้นเด็ดขาด วันนั้นผมคิดได้อย่างนั้นแล้วก็คุยกับเพื่อนๆว่า เราต้องซ้อมเราต้องซ้อมกัน ผมจะขอซ้อมและผมขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยฟัง ทุกครั้งที่ผม pitch เสร็จ3นาที5นาทีเพื่อนคอมเมนต์ผมปรับและผม pitch ใหม่3นาที5นาที คืนนั้นคืนเดียวอะครับผมซ้อมเป็นหลายร้อยรอบ คือเหตุการณ์มันเกิดจากการที่ผมเนี่ยพยายามโทรไปถามคนอื่นๆคนดังๆนะฮะพี่ present เนี่ยพี่ pitch เนี่ยทำยังไงให้พี่ pitch ดีอะทำไมพี่ pitch เก่งจังพี่ทำยังไงมีเทคนิคไหม เขาบอกว่าเขาไม่มีเทคนิคหรอก พี่เข้าใจน้องนะแต่ว่าของอย่างเงี้ยต้องใช้เวลาพี่ก็ใช้เวลามาเป็นปีกว่าพี่จะเก่งเหมือนอย่างทุกวันนี้ ผมคิดในใจแต่ผมมีเวลาวันเดียวเราทำยังไงได้บ้าง งั้นเวลาวันเดียววันนั้นแหละผมจะต้องใช้วันเดียวให้มันเท่ากับปีหนึ่งของเขาให้ได้ pitch ปีหนึ่งมี365วันคืนนี้ผมจะ pitch 365ครั้งให้เพื่อนผมฟัง นั่นคือสิ่งที่เราทำจริงๆแล้วเราทำกันตั้งแต่เช้ายันเย็นยันดึกไม่ได้นอนจนไปถึงอีกวันหนึ่งเที่ยงเราแต่งตัวออกไป pitch แล้ววันนั้นคือวันที่ pitch ที่ดีที่สุดในชีวิตผมแล้วผมรู้เลยว่าก่อนขึ้นเวทีเนี่ยผมบอกกับตัวเองว่า ถ้ามันจะมีครั้งที่ดีที่สุดในชีวิตมันก็คงเป็นครั้งนี้แหละเพราะเราเตรียมตัวมาดีมากพอแล้วเราไม่มีทางเตรียมตัวได้ดีไปกว่านี้แล้ว ผมรู้ตัวว่าต่อให้ผมบอกว่าของีบหน่อยละกัน2ชั่วโมง3ชั่วโมง แต่ก่อนขึ้นเวทีผมคงรู้สึกผิดกับตัวเองว่าน่าจะซ้อมมาเยอะกว่านี้ ดังนั้นกลับมาตอบคำถามว่ามีเทคนิคอะไรไหมให้กลับไปถามคำถามเดิมคือคิดว่าคนฟังอยากได้อะไรอยากเห็นตัวเลขอะไร แล้วเราเอาตัวเลขเหล่านั้นมาเสริม แต่สิ่งที่ดีที่สุดในมุมผมคือการซ้อมแล้วทำให้ดีที่สุดฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนว่า ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณทำธุรกิจดีแล้วคุณอดกลั้นอีกหน่อยทำพิชให้มันดีที่สุดแล้วผมเชื่อว่าคุณจะไม่เสียดายเลย